อ้าวสวัสดีนะครับ เราวันนี้มาดูการ PVP เมื่อรีลีกใหม่นะ พอรีลีกใหม่ปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอคนโหดที่ยังไม่ได้ตีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบเนี่ย เท่าที่เปิดมาเนี่ย max หมดเลย10ตัว นี่ก็ max นี่9ตัว เปิดมาปุ๊บนี่ก็ max 1 2 3 4 5 6 7
ใช่ไอ้ธงชัยป่ะแม่
7นะครับ ตอนนี้มันมี ขนนกสีลุงอ่ะ เหลืออยู่8ก็ตีได้4รอบ ก็ลองมาดูกันเนี่ย ในช่วงแรกๆต้นๆเปิดใหม่เนี่ย พอมันรีลีกปุ๊บเนี่ยมันจะตึง ค่อนข้างที่จะตึงเลยล่ะนะ อ่ะกดคูณ2ให้ดูนะครับ เพื่อนมาช่วย โหฟีดมาแล้ว แช่ไว้ แช่ไว้แช่ไว้อ้าวเปิดเสียงนิดขึ้นนิดนึง เสียงอยู่ระดับกลางอ้าวนี่นะครับเพิ่มให้หน่อยนึง อ้าวเขาพัดกลับมา แล้วเราก็พัดกลับไปอีก อ่ะอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาน่าจะเอาอยู่ เนื่องจากเขาใช้ไอเทมก่อนนะครับ อ้าวเกิดอาการเน็ตหลุดอ้าวเมื่อเช้านี้ไฟดับพอดีเน็ตหลุดในระหว่างที่อัดคลิป ก็ต้องเปิดเน็ตตัวเอง นะครับเปิดเน็ตตัวเองเพื่อที่จะเล่นต่อเนื่อง อ่ะก็ขึ้นมาอยู่ที่เพชร3ได้มา36คะแนนนะครับเลื่อนลีกขึ้นมาแล้ว ทีนี้ มาต่อที่ ID นี้นี่เจอยู เดี๋ยวเราต้องรีไปเรื่อยๆนะ รีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาตัวที่เราคิดว่าน่าจะไหวแต่ส่วนมากโอ้โห รีมานี่ไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ยไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยไหวเลย นี่ รีไปรีไป อันนี้ก็ดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่ไปเจอโพไซดอน max เข้าไปแล้วก็เจอ โคนี่สล็อต max อีกต่างหาก ไม่ไหว นี่เจมมืด แต่ละคนเขาสะสมดีมาก นี่โอ้โห เอ็ดเวิร์ดเอ้ามาเจอ ID นี้ พอเห็นเลเวล S ปุ๊บหวดเลย เหมือนมีความมั่นใจว่าจะชนะได้ หวดเลยนะมีชินจังด้วย นี่แต่พอเปิดทีมเปิดตัวมาปุ๊บโทวะเฮ้ย โทวะเดินใส่เฮ้ยตบเฮ้ย ทำไม เจสสิก้าทะลุเข้ามานี่แล้ว โอ้โหนี่แป๊บเดียวนะเอาดูกันให้ดี นี่ หุย เฮ้ย ดูกันดีๆ หายหมดเลยข้างหลัง โอ้โห นี่แล้วก็ปราบลุงได้อย่างรวดเร็วด้วย <coughs> ไปดูตัวเขากันนิดนึง โอ้โหเลเวล S 51นี่พอมาดูตัวเขาจริงโอ้โหเอลซ่าเกียร์7ดาว2ชิ้นเกียร์คริสต์มาสอีก ชินจังก็7ดาว2ชิ้น ฮิมาวาริก็7ดาว1ชิ้นโอ้โหเกียร์7ดาวทั้งนั้น รับรองว่า ID คนเนี้ย เติม 100% แน่นอนนี่มาดูบอสจระเข้ เกียร์7ดาวทุกชิ้นครับ หลบ skill 101ต้าน skill 45แม่นยำทักษะ45ลดระยะเวลาการสร้าง ranger เหลืออยู่ 4.5 วิ หมุนดูหลียางก็ประมาณนี้เยลลี่ ก็ประมาณนี้ แต่ละตัวนี่มาดู ทีมนี้โอ้โหโทวะเป็นไง7ดาวทุกชิ้น โคนี่สล็อต ตึงจ้าฮิมาวารินี่หลบ skill 91ตึงจ้าถึงว่านะครับ <coughs> อ้าวมาดู ครั้งที่3เหลืออีก2ครั้งนะครับ ครั้งที่3กันบ้าง ว่าจะไต่เก็บตุนแต้มไว้แต่ไปไปมามา เจอแต่คนโหดๆนะ นี่รีลีกนี่ไม่ยอมยังเขายังไม่เล่นกันมั้ง ดู เจอแบบอลิตกิแม็กอย่างงี้นี่ มา ฮิมาวาริแม็ก แล้วก็ไอเคแม็กนี่รีไปรีไป นี่ โอ้โหยังเจอตัวที่คู่ต่อสู้ยังไม่ไหว นะครับ พอมาเจอทีมนี้ก็หยุดแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็ลอง แต่โอ้โหเห็น แถวบนน้ำแม็กหมดเลยนะ5ตัว240 hyper max หมดเลย อ้าวแล้วก็มาลอง นี่ครับวิ่งมาแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยดู บลาไฟยืนอย่างแข็งดูนะ บาไฟไม่ได้เป็นอะไรเลยเซตซูนะก็ไม่เป็นอะไรเลยแล้วโคนี่สล็อตก็โยนไอ้รถ มาขวางไว้อีก นั่นน่ะแล้วก็โจมตีไม่เข้าด้วย โอ้โหใส่กันยับเลยอย่างนี้ก็ต้องพัดออกไปก็ไม่ไหวไม่ไหวอยู่ดีนะ ดูดิ นี่แช่ไว้หาระยะแล้วยังไม่อยู่ก็โดนพัดยัดเลยทีนี้ ก็จบข่าวนะ โอ้ พอเปิดเข้าไปดูเกียร์ปุ๊บ ปั๊บ ดูเกียร์หน่อยเอาตกลีกเลย เข้าไปดูเกียร์ปุ๊บ เห็นเกียร์7ดาวอีกแล้ว เกียร์7ดาวไปอยู่ที่บอสเค เซตซึนะ ใส่แบบนี้ บาไฟใส่แบบเมื่อกี้ นี่ขยับมา ก็เป็นชินจังนะครับมีเกียร์7ดาวด้วยอ้าวครั้งสุดท้ายครับรอบนี้ <coughs> จะหมดแล้วคนนกนะ แพ้ชนะไม่ว่ากันครับถือว่าเป็นการนำเทคนิคมาแนะนำกัน แต่ว่าถ้าเจอพวกสายเติมหรือเกียร์คนที่สะสมมีเกียร์7ดาวดวงดีๆกว่าเรา ก็ไม่ไหวนะเนี่ย เอาแล้ว มาถึงก็อมตะกันแล้วเราก็ฟีดไว้นี่อุตส่าห์มีระยะยืนประมาณนี้กำลังสวยแล้วคิดว่าน่าจะได้ แต่ไปไปมาๆก็เนี่ยโดน หมดเลย โดนหมดเลยข้างหลังยัดโอ้โหเซตซึนะก็ยืนดีโทวะก็ยืนดีนัตสึก็ยืนดี ยืนดีหมดเลยบอสจงระคงจระเข้มาหมดแล้วทีนี้นะครับมิลิมก็มาด้วยนะหัวชมพู ใช่ไหมใช่มิลิมนะ นั่นแหละ พัดสวนกันบอดีเอาทีนี้ ปื๊ดอ้าวมีนักร้องด้วยนะ โอ้โหเยอะกว่าแยะเยอะกว่ามากครับ ฝั่งเขาเยอะกว่ามากนะ จักรพรรดิก็เห็นอยู่นะครับตัวธาตุแสงตัวใหม่เอ้า ไปดูกันนิดนึงเป็นยังไงใส่อะไรกันมาบ้าง โช นี่ แม็ก240อะไรเนี่ยทำ hyper max เร็วมากแสดงว่าเก็บมาเยอะมาก โอ้โหตัวนี้โอ้โหเกียร์7ดาวเพียบเลยใบบุงใบไม้ใส่ นั่นนะ นี่โทวะโอ้โหถุงมือของทอครับ7ดาว แล้วนี่นัตสึโอ้โห ใส่กบ นี่บอสจระเข้ใส่หมากรุกลูดอฟหมวกลูดอฟ นี่ โอ้โห เกียร์7ดาวเต็มๆนะแล้วก็บราวจักรพรรดิล็อกนี่ นะฮะ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ